สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์เช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับเหรียญกษาปณ์เหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2493 นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2493 นะครับ มีต้นแบบ ของพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ซึ่งจะเรียกว่าพระพักตร์หนุ่มนะครับมีต้นแบบมาจากธนบัตรใบละ100นะครับซึ่งผลิตออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2491 ผลิตยาวนานถึง 25 ปีนะครับ จนถึงปีพ.ศ. 2515 นะครับซึ่ง สมัยนั้น100 บาทสามารถซื้อทองได้1 บาทนะครับ สมัยที่ทองบาทละ80นะครับ สำหรับเหรียญ50สตางค์รุ่นนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2493 จะผลิตออกมาทั้งหมด2บล็อกนะครับ มีบล็อกพิมพ์ตัวหนังสือบางและพิมพ์ตัวหนังสือหนานะครับ ซึ่งบล็อกที่หาง่ายจะเป็นตัวหนังสือบางนะครับปัจจุบันมีราคาซื้อขายอยู่ที่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็จะไม่เกินเหรียญละ20 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ100 บาทนะครับ ส่วนบล็อกที่หายากนะครับจะเป็นบล็อกพิมพ์ตัวหนังสือหนานะครับให้สังเกตที่ เลข50สตางค์นะครับ ตัวหนังสือถ้าเป็นบล็อกปกติ เลข5กับเลข0จะอยู่ห่างกันนะครับ ส่วนบล็อก พิมพ์ตัวหนังสือหนาเลข50สตางค์เลข5กับเลข0จะอยู่ชิดกันนะครับให้สังเกตเบื้องต้น คือจุดนี้จุดเดียวก็สามารถแยกออกนะครับระหว่างบล็อกตัวหนังสือหนาและบล็อก ตัวหนังสือบางนะครับ สำหรับบล็อกตัวหนังสือหนาปัจจุบันถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็มีการรับซื้อแล้วอยู่ที่เหรียญละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆเหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านใช้ มีการรับซื้ออยู่ที่เหรียญละสูงสุด 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ที่เป็นบล็อกตัวหนังสือหนานี้นะครับเป็นแบบที่นิยมและค่อนข้างหายากและปัจจุบันยังติดอันดับที่6ใน10ของเหรียญหายากในสมัยรัชกาลที่9อีกด้วยนะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เหล่านักสะสมเงินโบราณต่างหากันนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ลองดูเหรียญของท่านนะครับ สังเกต ตามที่ผมอธิบายนะครับ ไม่แน่เพื่อนๆอาจจะมีเหรียญ50สตางค์ตัวหนังสือหนาก็ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับมาสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ